ขาขึ้นรอบนี้อาจมีเฮ SHIBA INU นะครับ ได้ถูกช้อนก่อนที่กระดานจะเป็นสีเขียวณเวลาที่ผมทำอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นแนวโน้มชิบะจะเป็นต่อไปอย่างไรในอนาคต เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มีวาฬเกิดใหม่ ซึ่งขาประจำเนี่ยของวาฬคือ Ethereum 1,000 วันนี้มี 2,000 นะครับ 2,000 ถึง 5,000 ETH และ BSC ด้วย และก็มีวาฬ100 Ethereum ซื้อโดยรวมนะครับ รวมกันประมาณ 442.6 พันล้านชิบะ วาฬสแตทนะครับ ได้กล่าวไว้ตรงนี้นะครับว่าเขาได้ซื้อเหรียญมีมทั้งหมดประมาณ 442,637 ล้านนะครับ 867,500 858 โทเค็นนะครับ ฉะนั้นเงินโดยรวมเนี่ยประมาณนะครับที่ 11 ล้านนะครับ 969,061 ดอลลาร์นะครับวาฬชิบะก็ไม่ได้มีการถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นการลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนที่เป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียว ณ วันเดียวมีวาฬหลายตัวซื้อพร้อมกัน ฉะนั้นวาฬตัวนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นวาฬที่ตัวใหญ่ แต่การช้อนครั้งนี้นะครับเป็นการช้อนครั้งเดียว ซึ่งต่างกับวาฬอีเธเรียม 1,000 ที่มีการกระจายความเสี่ยง ฉะนั้นตอนนี้นะครับวาฬระดับนี้เขาก็มีการลงทุนชิบะ และการลงทุนเนี่ยแนวโน้มสอดคล้องแบบเดียวกับวาฬอีเธเรียม 1,000 เลยนะครับ เนื่องจากวาฬอีเธเรียม 1,000 เนี่ยในช่วงนี้นะครับไม่ได้กระจายเหรียญไปสู่กระแสของ Metaverse ละ แต่ว่าเน้นที่ชิบะกับ FTX เท่านั้นนะครับ 2 ตัวเนี้ยไม่ไป Matic ด้วยนะครับ Matic เนี่ยคล้ายๆกับตัว Stablecoin นะครับ คืออัตรานะครับความผันผวนเนี่ยมันไม่ผันผวนมาก คล้ายๆกันนะครับ โดยเปรียบเทียบเชิงนัยยะนะครับ อย่าเพิ่งไปเน้นคำนิยามนะครับ หรือนัยยะไอความหมายนะครับ แต่ว่าทำแบบเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ไม่มี Matic เลย แสดงว่าตอนนี้วาฬกำลังจ้องแล้ว ถ้าขาขึ้นครั้งนี้ของคริปโตกลับมาเนี่ย SHIBA INU เนี่ยอาจจะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างนะครับ อาจจะไปเลยก็ได้ ที่0 1ตัว0 2ตัว นะครับ ไม่รู้จะหายกี่ตัวนะครับ แต่ผมคาดว่าขั้นต่ำคือ1ตัว นะครับ ครั้งเนี้ยรอบเนี้ยในรอบขาขึ้นนะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยผมเชื่อว่าขึ้นแรงแน่ นะครับ จากรัสเซีย จากสงครามที่นักลงทุนเนี่ยพยายามเก็งกำไรกันนะครับ คือการเก็งกำไรแบบ ไม่ต้องหาสาเหตุ นะครับว่า ราคาคริปโตลงเพราะสงคราม ลงเพราะอย่างนี้นะ ลงเพราะอย่างนู้นนะ ผมบอกไม่ใช่เลยนะครับ เป็นการเก็งกำไรเพื่อหาจังหวะที่ จะระเบิดราคาอย่างเหมาะสม สังเกตได้เลยนะครับ รอบแรกจาก 37,000 เนี่ย เพียงคืนเดียวขึ้นมาถึง 44,000 ตอนนี้ลดมา 42,000 ละ นะครับ และเป็นไปได้ว่า 42,000 รอบนี้ ถ้ามันต่ำไปถึง 40,000 มันอาจจะข้ามขึ้นไปถึงใกล้ 50,000 และราคาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ส่วนใหญ่การลงทุนส่วนใหญ่ยังทองคำกับน้ำมัน ผมไม่เอาเรื่องน้ำมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละตลาดของคริปโต เอาทองคำนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่าทองคำเนี่ยเริ่มลงเมื่อไหร่ ถ้าทองคำเริ่มลงนะครับ คริปโตก็จะตามมาเพราะว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ บิตคอยน์เนี่ยก็จะกลายเป็น gold standard ของโลกนะครับ เป็น digital gold standard นะครับ รวมถึงชิบะด้วยนะครับ ก็เป็นผลพลอยได้จากบิตคอยน์นั่นเอง เอาละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้เลยนะครับ ในไลน์กลุ่มเนี่ยมันจะช่วยท่านในการลงทุน นะ ทักมาที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้เรามีกลุ่มชิบะด้วย แล้วเรามีเหรียญ Starnet นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรา เข้าไปศึกษาหาข้อมูลกันก่อนนะครับ ที่จะทำการซื้อขายนะครับ เพราะไม่งั้น คุณจะลงทุนในรูปแบบ ที่ไม่ได้ศึกษาก่อนและทุกอย่างมันมีความเสี่ยง ดังนั้นเหรียญ Starnet นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญ การเผา 3% นะครับ แล้วโรดแมปในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ ก็จะมีเรื่องของ ปล่อยสินเชื่อนะครับ เราก็ตู้กดน้ำอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่อยู่ตามห้างต่างๆ แล้วก็อีคอมเมิร์ซนะครับ ก็สนใจทักที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News สำหรับวันนี้ขอตัวลา